สายออฟโรดสาย 4x4 ของดีมาแพ็คคู่วีโก้ตัวแรก vs ตัวสุดท้ายจัดไป สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ไม่ได้รีวิวแพ็คคู่ พอสมควรนะครับนานพอสมควรเลยเพราะไม่มีรถนะครับโดยเฉพาะรถ 4x4 เองเนี่ยวันนี้ผมเอาวีโก้นะครับวีโก้ ตัวแรกนะครับตัวแรกออโต้4นะครับออโต้4ออโต้ขับ4ปีใช่ไหมปี05ปี48นะครับกับ วีโก้แชมป์นะครับวีโก้แชมป์เกียร์ธรรมดาเกียร์ดานะครับ ปี อะไร57 58 ก็คือตัวสุดท้ายก่อนรีโวฉะนั้นแล้วเป็นตัว แรกสุดกับตัวท้ายสุดในบล็อกเครื่องของ KD Common Rail นะครับบล็อกเครื่อง KD Common Rail วันนี้เอามา 2 คันด้วยกันเอามาโชว์ 2 คันด้วยกันตัวนี้จะเป็นบล็อกของ 3.0 นะดีเซลตัวนี้จะเป็น 2005 VN Turbo นะวันนี้มาดูกัน ก็นานๆจะมีมาสักทีนึงนะครับสำหรับ Vigo 4 Wheel โดยเฉพาะตัวนี้โดยเฉพาะตัวนี้ Vigo Auto 4 ตัวแรกนี่ หลายคนซื้อไปเก็บซื้อไปแต่งเป็นออฟโรดนะครับด้วยบอดี้โครงสร้างที่แข็งแรง ไม่จุกจิกนะใช้งานดีใช้งานทนวันนี้ผมมานำเสนอในราคาเพียง ฟังไม่ผิดนะครับในราคาเพียง 359,000 บาท นะครับ 359,000 บาทคือราคาค่าตัว VIGO Auto 4 คันนี้ต้องบอกว่า ถ้าบอกว่าในเรื่องของประวัติการใช้รถเนี่ยคันนี้ถือว่าประวัติดีมากนะครับประวัติดีมากคือจริงๆแล้วเนี่ยสมัยนั้นคือลูกชายซื้อให้คุณแม่ใช้ต้องการให้คุณแม่ขับสบาย นะครับขับสบาย ขับสะดวกนะครับคือเกียร์ออโต้แต่ว่าได้รุ่นซื้อแบบช่วงนั้นมีตังค์เยอะแบบซื้อแบบตัวท็อปมาเลยนะครับออโต้โฟนี่คือท็อปสุดแล้วนะท็อปสุดแล้วนะใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของวันนี้ผมขออนุญาต confirm สภาพให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางไกลกันก่อนนะสำหรับออโต้โฟตัวนี้ คือต้องบอกว่าตัวบล็อกของเกียร์ออโต้ ของ Vigo บล็อกเนี้ยใช้ดีมากนะครับ เพราะผมเป็นคนเป็นผู้ใช้จริงตั้งแต่บล็อกแรกจนถึงตัวสุดท้ายผมก็ยังใช้อยู่นะครับพูดถึงว่าบล็อกรหัสเกียร์ออโต้ของ Vigo เนี่ยคือผมใช้มาตลอดเพราะผมเองก็ชอบเกียร์ออโต้อยู่แล้ว มาปวดขาประเด็น ก็แน่นอนรถทุกคันที่เราคัดมาเองเนี่ยนะครับ สภาพนะสภาพความเดิมของบอดี้ตัวรถเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องซีเรียสมากนะครับเนี่ย คันนงคันหน้าฝากระโปรงเนี่ยคือต้องการันตีความเดิมให้กับลูกค้านะครับตัดปัญหาไปเลยว่า รถชนรถคว่ำรถ มีอุบัติเหตุเนี่ยตัดปัญหาไปนะครับเราเขาเรียกว่าอะไร เราแบบว่าถ้าไปตรวจสอบแล้วยินดีคืนเงินเราไม่คืนนะครับเพราะเราไม่ขายเราไม่เอารถมามีปัญหามาขายตั้งแต่แรกอยู่แล้วฉะนั้นแล้วไม่ต้องคืนเงินกันนะครับมีแต่จ่ายเต็มเท่านั้นนะครับ <laughs> คือเราคัดรถมาเนี่ยคือโอกาสที่จะมีปัญหาเนี่ยผมว่าน้อยนะ เพราะว่าหนึ่งแหละเราเช็ค ตั้งแต่ด้วยวัดด้วยสายตานะครับดูด้วยสายตาว่ารถจะชนหรือไม่ชนนะเช็คประวัติศูนย์ประวัติประกันประวัติต้นอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันเป็น ข้อมูลที่เราต้องเช็คละเอียดละเอียดกว่าลูกค้ามาซื้ออีกก็ว่าได้นะเพราะว่ามันข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราลงทุนซื้อมาขาย เราต้องเอารถดีมาขายลูกค้ารถที่ ไม่มีปัญหานะครับพร้อมใช้งานได้เลยอะไรมาเนี้ยแต่รถมือสองมันไม่ได้ perfect หรอกมันก็มีตำหนิมี แป้วมีแมงตามอายุการใช้งานแต่ที่ท่านจะสบายใจก็คือท่านไม่ลดอุบัติเหตุไปใช้แน่นอนสำหรับทุกท่านที่ต้องการซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเนี่ยนะครับเดิมๆอาจจะมนๆหน่อยนะครับอายุหลายปีแล้ว1 KD FTV นะครับ 2,982 cc หรือว่าบล็อกเครื่อง 3,000 ดีเซล common rail นะครับ D4D 163 แรงม้าปี 05 นะครับ ตรงกับปีไทยก็ 2548 นั่นคือ Auto 4 ตัวแรกนะจริงๆจริงๆตัวแรกก็คือ 04 แหละนะวีโก้ 04 ก็คือปี 47 นะก็เป็นโฉมแรกเหมือนกัน ถ้าตาไฟ เหลืองๆแนวนี้นี่แสดงว่าตาแท้โรงงานแน่นอนนะครับแต่สามารถขัดล้างได้นะเนี่ย ตาไฟแท้หรือเทียมเนี่ยมันจะมีโลโก้ใช่ไหมถ้าตาเทียมมันจะไม่มีนะมันจะมีโลโก้โตโยต้านะครับแยกแค่เจนถ้าตาเหลืองๆแนวนี้เนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนแสดงว่าแท้ศูนย์แน่นอนนะครับแท้ศูนย์แน่นอนสามารถที่จะล้างขัดออกได้นะครับตัวนี้แต่เราไปเปลี่ยนใหม่มันจะใสปิ้งพอตาไฟใสปิ้งทีนี้เป็นเรื่องยากเลยทีนี้ลูกค้าก็จะสงสัยว่ารถมันมีปัญหามันชนมันอะไรแบบทำไมต้องเปลี่ยนตาไฟแต่ตอนนี้คือเดิมติดรถนะครับรวมถึงแผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆเนี่ย เดิมมาอย่างนั้นแหละนะครับ ผมมองว่าตัวนี้ขายดีเพราะว่าในรหัสเครื่อง KD ที่โตโยต้าใช้มาตั้งแต่ปี 04 ถึงปี 15 เนี่ย 15 ปีเต็มนะ 15 ปีเต็มเพิ่งมาเปลี่ยนแสดงว่า ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานถึกทนดูแลรักษา maintenance บำรุงง่ายพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ยางนี่ก็ยางใช้ได้อีกยาวๆนะครับเป็นแม็กเดิมติดรถนะครับมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานแต่ยางขอบ 16 ตัวนี้ ปี 19 นะครับยางสัก 80-90% ฉะนั้นใช้งานได้อีกยาวๆ แต่ตัวนี้ว่าเป็น Auto 4ที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นรถที่ ลูกชายซื้อให้คุณแม่ฉะนั้นแล้วรถเป็นรถ Auto 4จริงๆแต่ไม่ได้ลุยนะครับไม่ได้ลุย เลย นะ แต่ท่านแล้วชัดเจนก็คือคันนี้ไม่มี VAT แน่นอนนะครับเป็นรถบุคคลธรรมดาสำหรับคนที่ต้องการตัดสดในราคา 359,000 บาทนะครับนี่คือข้อดีเลยนอกจากราคาที่ถูกแล้วนะครับในปัญหาในเรื่องของที่ไม่อยากจะ มีภาษีเรื่อง VAT ในคันนี้ตอบโจทย์นะครับคันนี้ตอบโจทย์เอกลักษณ์ของ Toyota เองเนี่ย พวกที่เป็นตัวท็อปนะพวกที่เป็นตัวท็อปเนี่ยส่วนใหญ่จะตกแต่งด้วยลายไม้ โทนนี้แหละไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แต่ว่าจะเป็นวีโก้ฟอร์จูเนอร์หรือเวลไฟเอาผ่าแล้วแต่เวลาเขาเอาไปแต่งเนี่ยเขาจะแต่งกับลายไม้ประมาณนี้แหละนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แต่งมาจากโรงงาน แต่เวลาคนเอาไปใส่คนจะใส่ประมาณนี้นะครับพูดถึงแนวทางการแต่งหรือส่วนใหญ่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ นี่ ขับง่ายขับสะดวกออโต้โฟไม่ว่าจะเป็น off-road on-road ก็แล้วแต่นะครับนะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ดูเลขไมล์นิดนึง เนี่ย สตาร์ทนิ่มๆนะครับเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล นะ 288,879 กิโลนะครับ กี่ปีมาแล้ว15-16 ปี สูสีนะครับตามนี้แหละนะครับมาแบบไหนก็แบบนั้นนะรับประกันไมล์แท้ทุกคัน นะครับไมล์แท้ทุกคัน รับประกันได้เลยไม่มีกลับไม่มีกอเพราะว่าผมเป็นคนเช็คเองกับมือ <laughs> ซื้อเองขายเองนะครับซื้อเองขายเองฉะนั้นแล้วประวัติรถแต่ละคันผมถือว่าผมกรองมาในระดับหนึ่ง นะสามารถที่จะการันตีให้กับคุณผู้ชมได้นะในเรื่องของความเดิมของบอดี้ตัวรถนะครับสภาพเลขไมล์สภาพภายนอกภายใน ก็คือพร้อมใช้งานก็คันนี้ก็เหลือล้างเก็บงานนิดหน่อยพอดีเขาทำถนนหน้าถนนเสร็จแล้วใช่ไหมทำถนนหน้าบริษัทเสร็จแล้วนะครับ แต่ที่เห็นหมดโลกอยู่ก็คือ จอดตากอะไรมันเลี่ยงไม่ได้นะครับปัญหาฝุ่นแต่เราสามารถที่จะล้างทำความสะอาดภายในนะครับเป็นเบาะหนัง เก็บงานมาค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับฟอกภายนอกภายในมาค่อนข้างเรียบร้อยดี สำหรับคนที่อยากจะได้ออโต้โฟถือว่าเอาง่ายๆคือ สภาพอย่างนี้นะ ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีนะเพราะว่าส่วนใหญ่คือ วีโก้ออโต้โฟต้องเข้าใจว่าคอนเซปต์ของ VIGO Auto 4ก็คือเป็นรถที่แต่งลุย บางคันนี่ยำมาจนไม่เหลือโครงเดิมก็มีนะสำหรับออโต้โฟแต่นี่ที่ผมบอกไปคือนี่เป็นรถบ้านนะครับซื้อใช้ก็จริงๆจริงๆถ้าประจำผมจำไม่ผิดเนี่ยในเล่มมันเดิมมันจะเป็นแบบคอกเตี้ยนะเหมือนรถไปตลาดของคนมีอายุอ่ะพูดง่ายๆนะครับเป็นคอกเตี้ยแต่เขาถอดออกไปแล้วนะครับ ผมดูในหน้าเล่มนะแต่ว่ามาถึงผมก็ไม่มีคอกเตี้ยแล้วนะครับเนี่ย 3,000G 3,000G Auto 4ตัวท็อปสมัยนั้นแหละถ้าซื้อผ่อนสมัยนั้นก็ตกล้านกว่าบาทนะครับ8-9 แสนนะถ้าเป็นเงินสดนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ยังได้รับความนิยมอยู่นะ ก็งานสีบางจุดที่เป็นรอยขีดข่วนเนี่ยผมก็เก็บงานมาแล้วแต่บอดี้โครงสร้างนี่รับประกันความเดิมแน่นอนนะครับรับประกันความเดิมแน่นอนส่วนรอยขีดข่วนรอยสีต่างๆเนี่ยคือขัดเก็บงานมาบางส่วนอาจจะไม่เก็บทั้งหมดนะครับอาจจะมีรอยขนแมวรอยสะเก็ดหินเนี่ยมีอยู่บ้างสำหรับคันนี้ 359,000 บาทนะครับไปรวดเร็วนิดนึงเพราะว่ามี2คันนะ พอมีหน้าแรกนะครับ คนที่ถามหน้า VN ทีนี้ก็ไม่มีอีกข้ามมาหน้าแชมป์เลยแล้วกันนะเพราะว่ามันคล้องจองพอดีตัวแรกกับตัวสุดท้ายมาเจอกันพอดีนะครับ VS ไขว้กันเลยนะ battle กัน คือถามว่าตัวนี้มันอาจจะไม่แรงเท่าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น 3,000 ตัวนี้เป็น 2,500 นะขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดู ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว สุดท้ายท้ายสุด ก็คือเขาเรียกถ้าวีโก้สุดท้ายท้ายสุดก็คือ ไม่ว่าจะเป็น 4 หรือไม่ 4 ก็แล้วแต่จะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 ก็แล้วแต่ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับภายในจะเป็นโทนสีดำวิธีการดูวีโก้ตัวสุดท้ายง่ายๆนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็น 2005 VN Turbo 144 แรงม้า 2494 cc คันนี้เป็นรถบริษัทนะครับเป็นรถหน่วยงานนะเป็นรถหน่วยงานฉะนั้นแล้ว นะครับคันนี้ราคาเงินผ่อนอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาท คือราคาค่าตัวของ VIGO 2.5 VN Turbo เกียร์ธรรมดา 4 Wheel Drive คันนี้นะครับ 4x4 คันนี้ แต่ถ้าซื้อเงินสดก็ คุยเรื่องภาษีตามนะครับตามกฎหมายนะครับไม่มีหลบไม่มีเลี่ยงนะครับชัดเจนเนี่ยเพจเดิมๆ 2KD FTV 2494 cc ปลายนะ14พอดีตัวสุดท้ายเลยนะน่าจะมาจดตัวไหนอ่ะ อ๋อจดตรงปีอยู่นะจดตรงปีจด9 กรกฎาคมนะ9 กรกฎาคม 2557นะสวยเดิมแต่คันนี้คือ น็อตไม่ขยับเลยนะครับเพราะว่าปี 05 เราไปเก็บขัดสีมาแล้วไงเพราะสีมันซีดแต่ตัวนี้คือโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะแก้มซ้ายขวาน็อตไม่ขยับนะคันนงคันหน้าฝากระโปรงเดิม อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเป็นรถหน่วยงานนะเป็นรถบริษัทเป็นรถนิติบุคคลที่เอาไว้ขับตรวจงาน ให้ผู้บริหารขับตรวจงาน ก็ไม่ได้แต่งเหมือนกัน ก็ไม่ได้แต่งออฟโรดมาเหมือนกันฉะนั้นแล้วขวัญใจ 4x4 แต่เป็นรถเดิมเนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่ต้องการ 4x4 แต่ไม่อยากให้คนอื่นเขาแต่งมาให้อยากจะเอาไปแต่งเอง เนี่ยสองคันนี้ผมว่าตอบโจทย์ เป็นรถโฟร์วีลได้ก็จริงแต่ไม่ได้ไปแต่งไม่ได้ไปยกอะไรมา น่าจะตอบโจทย์แน่นอนแต่คันนี้ไม่ได้ถอดเก็บนะพวกรอยสะเก็ดหินรอยอะไรพวกนี้มีนะครับมีชัดเจน ถ้าจะให้ดีก็แต้มสีแล้วก็ขัดเอานะอย่าไปถอดทำสีเพราะว่าถ้าถอดทำสีนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้จากรอยสะเก็ดหินนิดเดียวเอาไปทำสีมาลูกค้าติรถว่ารถชนมานี่ตายเลยนะครับตายเลยยางปี 18นะครับปี 18ยางปลายปี 18นะแม็ก17 นิ้วนะแม็กลายแชมป์ตรงรุ่น ก็ใช้งานได้อีกยาวๆ ก็แสดงว่าคือเอาง่ายๆคือรถทุกคันที่มารีวิวเราจะพยายามหา พยายามอะไรไปพยายามเก็บงานนะครับรถที่พร้อมใช้งานซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนอกจากเติมน้ำมัน นะครับระบบของเหลวเนี่ยคือบางคันที่ถึงระยะมาแล้วก็เปลี่ยนนะครับคันไหนที่ยังไม่ถึงระยะหรือเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมามันก็จะมีใบแท็กอยู่แล้วนะครับมีใบแท็กการเปลี่ยนประวัติการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายมันมีอยู่แล้วทุกๆคันแต่คันไหนที่ถึงระยะเปลี่ยนเรามีศูนย์เปลี่ยนโมบิวันนะครับมีศูนย์เปลี่ยนมีการศูนย์เช็คของเราอยู่แล้วที่ด้านหลังของบริษัทนะครับ ตอนนี้เป็นสีเดียวกันทั้งสองคันนะเป็นสีบรอนซ์นะถ้าในเล่มก็จะเป็นสีเทานะครับเป็นสีบรอนซ์นี่ภายในนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของ ตัวนี้อยู่แล้วนะตัวสุดท้ายอยู่แล้วภายในเป็นดำทั้งหมดเลยนะครับมันจะเป็นแผงประตูตัววงตัวเบาะคอนโซลก็คือเอาง่ายๆคือเอา เอาออปชั่นของตัวท็อปเนาะ เอาออปชั่นของตัวท็อปมาใส่เพราะว่าปกติแล้วเครื่อง 2005 เนี่ยมันจะปกติถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเป็นเครื่อง 2005 ตัวแรกๆมันจะไม่มี black นะครับไม่มี black หรือว่ามี black ข้างเดียวนะครับมี black ที่คนขับแต่นี่จะเป็น black คู่นะครับเป็น black คู่แล้วเป็น black คู่จอเป็นจอคริสตัล จอเครื่องเสียงนะครับจอคริสตัลแล้วก็คอนโซลดำทั้งหมด เลขไมล์ 225,355 กิโลเมตรนะครับ ส่วนใหญ่ออโต้โฟก็จะไม่ใช่รถ four wheel ก็จะวิ่งกันประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่วิ่งทางยาวใช้ดีรถ2เพลานะครับยิ่งวิ่งเร็วยิ่งหนักยิ่งสมรรถนะเยี่ยมนะครับเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับอันนี้คือพวงมาลัยกับหัวเกียร์เก็บงานมาให้ใหม่นะครับหุ้มเก็บงานมาให้ใหม่ ระบบ 4 wheel ได้สมบูรณ์ เนี่ยเครื่องยนต์ 2005 นิ่มๆสำหรับคนที่ต้องการหา 4 wheel เดิมๆ เอาไปแต่งหรือเอาไปใช้เดิมๆก็ได้นะครับเพราะมันก็ใช้ดีอยู่แล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับเบาะผ้าเดิมโรงงาน ดำเทา two-tone จากโรงงานเดิมๆแบบนี้ อันนี้คือลักษณะภายในของ VIGO CHAMP ตัวสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นขับ2หรือขับ4นี่คือโทนสีดำ เฉพาะรุ่นตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับเฉพาะรุ่นตรงรุ่นอยู่แล้ว ออฟโรดนะครับ off-road performance 4x4 ใครอยากได้นะครับสภาพดีๆทั้ง2คันนี้ก็ฝากไว้ทั้งปี 05 และก็ปี 2014 นะครับปี 48 กับปี 57 วันนี้เอามานำเสนออย่างรวดเร็วนะแพ็คคู่ราคา ออโต้โฟ359 นะครับแชมป์499นะใครอยากเป็นเจ้าของไม่ได้มีกันมาบ่อยๆไม่ได้มีกันมาบ่อยๆสนใจก็นะทักไลน์เข้ามานะครับหรือว่าโทรเข้ามานะ0997591779 เบอร์โทรของส.ศักดาหรือจะ inbox นะ inbox หรือตอบคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้จะมีแอดมินมาช่วยตอบนะครับหรือทุกวันนี้ก็ไป inbox ในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับเอาไปเขาเรียกมีช่อง Messenger นะที่เชื่อมกับ ทางเพจร้านรถยนต์มือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเว็บไซต์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ .com นะครับพิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้วันนี้ฝากอีก2คันส.ศักดาฝากอีก2คันแล้วกันสำหรับสาย 4x4 วันนี้มาแพ็คคู่นะครับ359แล้วก็499ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนที่มารีวิวนะครับ Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วก็ฝากช่องใหม่อีกหนึ่งช่องนะครับ สำหรับคลิปที่รีวิวยาวๆพูดกันแบบไม่ได้เน้นขายนะครับรถมือ2ไม่ต้องวัดดวง by มงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกหนึ่งช่องน้องใหม่ที่มงคลอยากจะสร้างสรรค์สื่อที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับรถแต่ละคันแต่ละคันของร้านเราสำหรับวันนี้ส.ศักดากับวีโก้ 4x4 2คันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ